สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าๆของเนเธอร์แลนด์จ้ะ วันนี้พี่ตู่ตื่นแต่เช้าเลย ตู่กำลังจะทำอาหารตอนเช้าจ้ะ จะเจียวหอมกำลังเจียวหอม รู้ไหมว่าพี่ตู่จะทำอะไรวันนี้เอ่ย ทำ แปลกๆทำไม่เหมือนใครและใครก็ไม่เหมือน <laughs> วันนี้เบื่ออาหารเพื่อนๆจ๋ามาดูกันนะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่จะผัด ผักกาดเค็มจ้ะ เจียวหอมกรอบๆเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ กำลังเจียวหอมอยู่ เห็นไหม หอมจ้ะ ดูไว้นะจ๊ะถ้าใครอยากทำ เจียวหอมให้เหลืองแล้วก็ใส่ผักกาดเค็มไปเลยจ้ะ พี่ตู่เบื่ออาหารจ้ะเพื่อนๆทำนู่นทำนี่วันนี้ ขอทำอาหารแบบโบราณสมัยก่อนผัดผักกาดเค็มใส่ไข่จ้ะ แต่ต้องใช้หอมเจียวนะจ๊ะอย่าใช้กระเทียมมันจะไม่อร่อย จะทานกับข้าวต้มกุ้ยจ้ะ ตู่ต้มข้าวต้มไว้ในควันฉุยเลยเนี่ย วันนี้ทานข้าวต้มจ้ะ น่าทานไหม ข้าวต้มกุ้ยไม่ใช่ข้าวต้มทรงเครื่อง มาผัดผักกาดเค็มกันจ้ะ ใส่ไข่นะจ๊ะ จะผัดชิ้นใหญ่ๆ เคยทานผักกาดเค็มไหม สมัยแถวบ้านพี่ตู่นครสวรรค์เขาจะ มีตลาดโต้รุ่งกันน่ะ ทานข้าวต้มกุ้ยนี่แหละแต่ข้าวต้มทรงเครื่องก็มีข้าวต้มหมูอะไรอย่างนั้นน่ะแต่นี่มัน พี่ตู่ต้มข้าวต้มข้าวหอมมะลิจ้ะ ทานกับผักกาด ผัดผักกาด เค็มใส่ไข่จ้ะ แต่เราต้องผัดหวานๆหน่อยนะ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลต้องใส่เยอะเลยล่ะให้มันหวาน ตามทราย นะจ๊ะ นอนไม่หลับพี่ตู่ตื่นเช้าวันนี้โอ้โห ไม่รู้เป็นไรนอนไม่หลับ ตู่จะใส่น้ำตาล ปี๊บด้วยจ้ะ มันจะหวานหวานหวานมันมันอร่อย ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ มาใส่น้ำตาลปี๊บด้วยมันจะหอม ต้มข้าวต้มกุ้ยต้องใช้ไอ้ ข้าวหอมมะลินะจ๊ะถึงจะอร่อย ดูทำหม้อใหญ่ๆเลยนะไม่เราข้าวมันพอดีข้าวเหลือพี่ตู่เบื่อ ทานข้าวไง เดี๋ยวได้ดูเนี่ย ข้าวต้มกุ้ย ใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่เยอะๆนะจ๊ะ ตู่ใส่ ประมาณ4 ฟองหรือ3 ฟองนี่แหละ เพราะผักกาดเค็มต้องใส่ไข่เยอะๆ คนๆให้มันแตก ใส่4 ใบ หอมหอม ใส่พริกไทยด้วย จะได้หอมหอม นี่แหละเบื่ออาหารทำ โอ้โหทานน้ำเงี้ยว หายากเลย แล้ววันนี้ก็ อยากจะทานแบบ อาหารโบราณโบราณสมัยก่อน ข้าวต้มผัดผักกาด ตู่หั่นชิ้นใหญ่ แต่ผักกาดรุ่นนี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่หรอกค่ะ มันก็โอเคอยู่ ไม่ต้องไปใส่น้ำปลาเพราะผักกาดมันเค็มอยู่แล้ว นะ สีสันน่ารับประทานผัดผักกาดเค็มจ้ะทานกับข้าวต้มจ้ะ ข้าวต้ม ข้าวหอมมะลิจ้ะ ไปทำทานกันนะจ๊ะคนที่เบื่ออาหาร สุดยอด หวานนิดๆมันต้องหวาน เพราะผักกาดมันเค็ม ใส่น้ำตาลทรายเนี่ย ไม่ออกอ่ะ จะหมดแล้ว แต่ต้องใส่น้ำมันให้ถึงนะ ผักกาดต้องใส่น้ำมันเยอะๆหน่อย ทานกับข้าว หรือว่าจะทานกับแกงก็ได้แกงเผ็ด ทานกับข้าวสวยถ้ามันเหลือมันเก็บได้นานจ้ะ โอเคจ้ะรสชาติพอดี เห็นไหม น่าทานไหม แค่นี้ก็สำเร็จแล้วง่ายๆ หวานพอดี นึกอยากทานข้าวต้ม แต่ต้องใส่หอมนะจ๊ะ ห้ามใช้กระเทียมมันจะไม่เข้ากัน ใส่น้ำมันเยอะๆเพราะมันต้องฉ่ำด้วยน้ำมัน มันเป็นผักกาดเค็ม สูตรพี่ตู่นะ สูตรคนอื่นพี่ตู่ไม่รู้ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ เราได้เก็บไว้นานๆ ไว้ทานนานๆ ทานได้หลายวัน ถ้าเราแกงเผ็ดๆ เอาผักกาดผัดมารับประทาน โอ้ยมันเข้ากัน นะจ๊ะ สำเร็จแล้วจ้ะ ผัดผักกาดใส่ไข่ มาจ้ะ น่าทานด้วย เคี่ยวไว้นานๆเท่าไหร่มันก็ดี ข้าวต้ม นะ ร้อนๆจ้ะ น่าทานไหมข้าวต้ม ข้าวหอมมะลิจ้ะ หอมหอม ไฟออกได้ละ โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ มีอาหารมาฝาก ง่ายๆสำหรับคนที่เบื่ออาหาร นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ สบายดีกันหรือเปล่าจ๊ะ เราเก็บไว้ทานได้หลายวัน สมมุติเราแกงอะไรเผ็ดๆทานส้มตำอะไรก็ แต่ส่วนมาก ทานกับแกงเผ็ด วันนี้อากาศโอ้โห อยากจะให้ดู อากาศตอนเช้าอะ เช้ามืด ต้นไม้เห็นไหม ไม่สวยเลย โกนไปหมด นะตอนเช้าๆจ้ะ นะจ๊ะ โอเคจ้ะ ก็สำเร็จแล้วจ้ะ นานนานแล้วพี่ตู่ไม่ได้ทำเนี่ย ก่อนอยู่ ที่เมืองไทยอ่ะ คุณยายลีเขาจะทำ แบบนี้ตลอดคนแก่เนาะแกชอบ ผักกาด ผัดใส่ไข่หวานหวาน แต่แกไม่ต้มหรอกข้าวอ่ะ ข้าวหุงเนี่ยแกเอาน้ำมาใส่ พอน้ำมาใส่ก็ ผัดผักกาดแต่เขาจะหั่นเล็กกว่านี้แต่พี่ตู่ แบกเอฟเลยใหญ่ เนี่ยน่าทานไหม ผักกาดเค็ม ผัดใส่ไข่จ้ะ ทานกับข้าวต้มจ้ะ แต่ไม่ใช่มีผักกาดอย่างเดียวนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ยังมี ของโปรดพี่ตู่ ปลาหมึกหอมจ้ะ ทานกับข้าวต้มจ้ะ ข้าวต้มร้อนๆ บ้านพี่ตู่เขาจะมีตลาดโต้รุ่ง ข้าวต้มตอนเช้าอะ ตอนเย็นกลางคืนดึกๆตี 3ตี 4เขาก็มีมาขาย ผักกาด จะมีผักกาด หัวไชเท้าเนี่ยแล้วก็ เป็นผักกาดดองผัด แต่ธรรมดาถ้าเขาขายเขาจะหั่นฝอยๆพี่ตู่เอาชิ้นใหญ่ๆนี่แหละ นะจ๊ะ แล้วปลาหมึกหอมสำหรับทานกับข้าวต้มจ้ะตัวเล็กๆนะจ๊ะ ข้าวต้มจ้ะ ทานกับปลาหมึกจ้ะข้าวต้มร้อนๆจ้ะ จ้ะ ข้าวต้มร้อนๆ ทานกับ ผัดผักกาด เค็มจ้ะ หวานๆใส่ไข่นะจ๊ะ แต่ข้าวต้มมันร้อนอ่ะ เนี่ยปลาหมึกเนี่ย ปลาหมึกตัวน้อยๆปลาหมึกหอมตัวเท่านี้ ทานกับข้าวต้ม ไม่ร้อนอ่ะ เดี๋ยวทานสักคำ คำน้อยๆมันร้อน สุดยอดเลย ปลาหมึก น่าทาน มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เป่าให้หน่อย ร้อน ล้อเล่นจ้ะ สุดยอดเลยประกาศ มันกรอบ ทานกับข้าวต้ม อีกคำนึง ประกาศเขากรอบ เข้ากัน เพื่อนๆจ๋า ถ้าเบื่ออาหารกันก็ ทำข้าวต้มทานสักวันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะ ร้อน โอเคจ้ะ พี่ตู่ก็เอาคลิปมาฝากนะจ๊ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เอา วันนี้ก็ไม่มีอาหารพิเศษอะไร ผัดประกาศเค็มใส่ไข่ ปลาหมึกทอด ปลาหมึกตัวน้อยๆ ปลาหมึกหอมจ้ะ นะจ๊ะ ทานกับข้าวต้ม วันนี้ ไม่ต้องเรื่องมาก ง่ายๆ ช้อนชี้หน้าน่ะ นะจ๊ะ ข้าวต้ม แต่ต้องใช้ข้าวต้มมาข้าวหอมมะลินะ ถึงจะอร่อย จะเข้ากันกับ แต่เพื่อนๆก็หั่นชิ้นเล็กๆหน่อย พี่ตู่หั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อย แต่สูตร ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายต่อต้องให้หวาน นี่ยังไม่ค่อยหวานแล้ว เพราะพี่ตู่ทานหวานไม่ค่อยได้ ก็ทานมันน้อยๆเนาะ โอเคนะจ๊ะ ตู่ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้ดูคลิปหน้าต่อจ้ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนนะจ๊ะ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่จ้ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย